สัมพุทโธ
วิสุงวิสุงลักขณทายะคณทายานิยาจามา
โทวะตัวระหันตโตมิ
ทุติยัมปิสังฆัง
ปัญจสิกขาปทานิ สีเรยันติและพบพระพุทธศาสนาพบธรรมะในฐานะผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกานั้น งามความดีสร้างบารมีให้เกิดขึ้น
ยังไม่มีใครเดินมาก่อน นะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวะโต อะโย อะระมะสารีริกธาตุโย สาธุ สัมมาสัมพุทโธ วิ สุปฏิปัน ตโพ ปิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะสามีจิปฏิปันโนภะคะโนสุขโต โลกวิทู พุทโธภะคะวะภะคะวะโต สาวกสังโฆ สัตตา ผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อวันตุเต ขอให้
ดูตากล้องก่อน
สามสิบหกแล้วกันคนนำสวดก็จะ
หิริสิตันตาสันติเก ยะธัมมัสสวนะกา ตุติยังเอ วังอายุวันทนัง โชปฏิปันโนภะคะวะโตสา
ใครคิดอะไรไม่ เหมือนเราเดินรอบ รอบเจ
นังเปตานังอุปกัปปติ
โกคะเรอภิเส อนุโมทา